สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะมา แจกของนะครับ แจกแหวน Shadow Ring map Blox Fruits นะครับ นี่ Shadow Ring ครับ วันนี้ผมจะมาแจก Shadow Ring แล้วก็จะมาแจกเซตซงจินอูครับ แล้วก็นี่เซตซิด วี สอง สามรางวัลเลยครับ พอดีผมว่าจะกลับมาไอ้นี่ทำช่อง YouTube นะครับผมเลย จะมาแจกให้แบบเด็กๆน้องๆหนูๆก่อนไงเนี่ย มี Shadow Ring หนึ่งอัน อันนี้ก็เซตทรงนะครับ กติกาง่ายๆนะครับ คือคอมเมนต์ว่าอยากได้อะไร พิมพ์เหตุผลที่อยากได้ แล้วก็พิมพ์ชื่อในเกม Roblox นะครับ ชื่อในเกม Roblox เราเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออแล้วก็พิมพ์ชื่อเฟซนะครับ เลือกได้แค่อย่างเดียวนะว่าจะเอาอะไรอ่ะ มีผมจะทวนให้อีกทีคือมีซงจินอูนะครับนี่มีซงจินอู มี Shadow Ring แล้วก็มีซิด วี สอง นะครับทำตามที่ผมบอกสามอย่างเมื่อกี้กดติดตามแล้วกดไลค์ด้วยนะครับ ต้องกดติดตามแล้วกดไลค์ด้วย ถ้าทำไม่ครบหรือว่าทำผิดนะครับ คือผมขออนุญาตสละสิทธิ์นะครับ แล้วก็สุ่มใหม่ คือนี่นะผมทำคลิปเมื่อวันที่หกเมษายนนะครับ แต่วันที่เจ็ดวันที่แปดอ่ะ ผมมาทำคลิปอัดให้ดูนะครับว่าสุ่มได้ใคร แล้วก็เดี๋ยวทักเฟซคนนั้นไปนะครับ ขอบคุณครับ